สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Meal Prep Thai นะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่องเรานะครับมีเพจ Facebook นะครับแล้วก็มี IG ด้วยนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากเลยนะครับผมนะโอเควันนี้นะครับผมมีขนมมาแนะนำกันนะเป็นขนมเพื่อสุขภาพนะครับผมจากร้านของน้องที่น่ารักนะรู้จักกันนะอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับชื่อร้าน Givebox นะครับนี่เดี๋ยวอาจจะขึ้นชื่อให้นะครับผมหรือไม่ถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นชื่อให้ก็จะใส่ชื่อใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับของทางร้านนะครับผมก็ลองไปกดติดตามนะเข้าไปดูกันนะครับมีเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะฮะสำหรับการดูแลสุขภาพแบบไม่เบื่อเลยวันนี้เดี๋ยวมีมาแกะให้ดูหน่อยนะ 2-3 อย่างนะครับให้ดูหน้าตากันนะครับผมแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าจะถูกปากท่านหรือเปล่านะท่านจะชอบหรือเปล่าท่านต้องลองนะสั่งซื้อกันเข้าไปนะครับเดี๋ยวตามลิงก์กันไปเลยนะครับผมนะร้านนี้ก็มีขนมเยอะเลยนะมีโปรตีน crumble มี grissini มี protein bar มี proteinchip มี ring นะผมมี pocket มี Brownie มีกรอบเค็มนะครับผมก็แล้วก็ส่วนผสมนะฮะผมโอ้โหเรียกว่าอัดแน่นไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารเลยนะฮะมีโปรตีนสูงนะครับผมเน้นโปรตีนนะครับขนมแบรนด์นี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่สั่งไปนะก็จะมีแบบโอ้โหมีร้านเขาน่ารักนะเนี่ยมีใบขอบคุณด้วยนะเนี่ยดีมากเลยเรื่องคุณค่าสารอาหารอะไรเนี่ยเขามีให้ชัดเจนนะครับเนี่ยใน IG เขานะแล้วก็เนี่ยที่หลังแพ็กเกจก็มีให้ด้วยนะครับผมโอเคในบางอันนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาอาหารนะขนมเนี่ยเพื่อสุขภาพหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมนะโอเคเริ่มที่อะไรดีนะเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันที่ Brownie ก่อนเลยนะครับผมนี่อันนี้มี Brownie มาให้ดู2รสนะครับผมก็เป็นอัลมอนด์นะครับผมนะแล้วก็อันนี้เป็นมัทฉะนะครับชาเขียวนะครับเดี๋ยวแกะดู อ่ะอันนี้ก็แพ็กเกจเป็นกระปุกกระปุกแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีนี่โอ้โหซีลอย่างสวยงามนะครับกันชื้นนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขนมเพื่อสุขภาพนะครับหรือว่าไปสั่งที่ IG ได้เลยนะครับนี่ร้านนี้เนี่ยให้ดูหน้าตาก่อนเห็นไหมเอ่ย นะครับหยิบออกมาเลยนี่เป็นไง สวยงามนะครับผมหอมหอมชาเลยนะครับอันนี้ลองดมนะ นี่ลองดมนะหอมชาลองชิมหน่อย ขออภัยนี้กล้องเสียบไมค์ไม่ติดนะ อะไรแบบไม่น่าทำ ASMR ให้ด้วย ไม่หวานมากครับบอกก่อนว่าไม่หวานมากแต่ว่าถามว่ากินสนุกไหม ผมบอกให้ มีโอกาสไหลหมดกระปุกได้เลยแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะนั้น <laughs> ต้องระวังด้วยแต่แคลอรี่ไม่สูงนะครับกระปุกนี้เนี่ยแคลอรี่อยู่ที่122แคลอรี่นะครับโปรตีน10กรัมเลยนะครับ18นะ fat 2นะครับขนาดบรรจุ67กรัมนะครับไร้แป้งสาลีนะครับผมไร้เนยไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับอันนี้อันแรกผ่านนะครับ แต่กลิ่นนี้กัดปุ๊บกลิ่นขึ้นมาเลยนะต่อไปอัลมอนด์ Brownie นะครับ แกะดูนะเหมือนกันนี่แพ็คมาดีแพ็คดีงามนะครับแจ่มแมวนะครับไม่ต้องกลัว ชื้นกลัวอะไรนะครับ แต่มันไม่ได้กรอบมากนะดีไม่ใช่แบบกรอบแบบขนาดมันฝรั่งทอดอะไรพวกนี้นี่อันนี้ให้ดูหน้าตามันดมกลิ่นหน่อย โอ้โหกลิ่นสูดหายใจแรงมากเลยนะครับกลิ่นออกช็อกโกแลตมากกว่าอัลมอนด์นะความรู้สึกผมนะ <laughs> ขออภัยน้องด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมได้กินช็อกโกแลตมากกว่า เหมือนกันไม่หวาน ไม่หวาน แต่กินเพลิน กินเพลินนะลองคิดแล้วกัน ต้องลองสั่งอ่ะผมก็บอกไม่ถูกนะ แต่โดยส่วนตัวผมชอบนะแบบเนี้ย คือผมไม่ชอบอะไรที่มันหวานมากคือถ้าเราไปกิน Brownie เนี่ยนะทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะติดหวานติดหวานจัดเลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีใส่น้ำตาลไม่เหมือนกันนะครับไม่มีแป้งสาลี่เหมือนกัน10 กรัมเหมือนกันครับโปรตีนแต่ว่า energy นะอยู่ที่148 กรัมนะครับแต่จริงๆเรากินไม่หมดกระปุกหรอกเชื่อดิผมเชื่อแบบนั้นนะครับเรากินแค่แบบพอกรุบกริบถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมจะเป็นแบบนั้นนะครับเราพูดคุยแบบนี้แล้วกันต่อไปกรอบเค็ม นี่ให้ดู กรอบเค็มกรอบเค็มนี่ผมเคยลองกินแล้วรสชาติเหมือนคล้ายๆคองแคงเราสมัยเด็กนะ <coughs> แต่ตัวเคลือบไม่หวานขนาดนั้นนะครับโอเคขนมคลีนเน้นโปรตีนแคลอรี่น้อยกว่าสูตรปกติ 50% เลยนะ อันนี้ขายดีน้องบอกมานะครับ บอกป่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจคุยบ่อยนะแพ็กเกจก็ นี่เป็นแบบนี้นะ เป็นไฮบริดนะกระดาษพลาสติก ฉีกง่ายฉีกง่าย แล้วก็เป็นแบบถุงซิปนะครับ นี่ กินแล้วก็ กินไม่หมดก็เก็บไว้กินต่อได้นะแช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับผม โอเคอันนี้เป็นรสเครื่องเทศนะครับผมพนมมือกันครับเครื่องกำลังจะเทศแล้วอ้าวไม่ใช่แบบนั้นนะครับมุกอะไรของมึงอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคอบไม่ทอดนะครับอันนี้มีโปรตีนจากถั่วนะครับ เพราะนั้นใครไม่กินถั่วต้องดีๆนะครับผมโอเคก็ขนาดก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยให้แบบถึงนี่เลยนะหนาๆเลยนะเนี่ยให้ดูเห็นปะเมื่อกี้ นี่ นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นี่มีเคลือบมาหน่อยๆ หอมหอม มีกลิ่นแบบกลิ่นเครื่องเทศหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่แรงไม่แรง แล้วก็กรอบจริงๆชื่อกรอบเค็มแต่ไม่เค็ม มีรสชาติกำลังดีผมว่านะอันนี้อีกหนึ่งอันนะกินเพลิน นะ ก่อนผมกินไป ถุงหนึ่งไหลๆเลยนะดีไม่ดีเนี่ยผมเนี่ย <laughs> นะเป็นคนแบบกินเรื่อยๆนะใช้วินัยนะควบคุม อร่อยนะครับไม่เค็มมากกำลังดีนะตัวนี้มีโปรตีนจากถั่วด้วยนะครับกรอบเค็มนี่มีโปรตีน5 กรัมนะครับอันนี้โอเค นะครับต่อไปเรามาดูกันนะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น proteinchip นะครับผมนี่ให้ดู อันนี้เป็นรส sour cream นะครับแพ็กเกจเหมือนกับกรอบเค็มนะครับนี่ นะส่วนผสมโปรตีนสกัดเข้มข้นจากถั่วเหลืองนะน้ำมันรำข้าวนะดอกเกลือผงปรุงรสไร้ผงชูรสนะครับผมขนาดบรรจุ36กรัมนะครับตัวนี้160แคลอรี่นะโปรตีน23กรัม ไม่ใส่เนยไม่ใส่น้ำตาลนะไม่ใส่แป้งสาลีนะครับโอเคแคลอรี่เท่ากันทั้ง3อันเลยนะครับ อันนี้เป็นรส sour cream นะครับแล้วก็มีรส อันนี้เป็นเห็ดทรัฟเฟิลนะครับเป็น proteinchip นะครับรสเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ อันนี้เป็น sweet corn นะครับข้าวโพดหวานหอมๆนะเดี๋ยวเราแกะดูกันดีกว่านะโอเคมา sour cream กันก่อนเลยนะครับอยู่ใกล้มือซ้ายเอ๊ะ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะครับ ฉีกซองแล้ววางไว้นะเป็นถุงซิปเหมือนกันอีกแล้วนะฮะ นี่เปิดมา นี่เต็มเต็มถุงไปเลย ขอดมหน่อย อ่ะมีกลิ่นเบาๆนะครับตัวนี้ sour cream หัวหอม อันนี้จะเบาๆเบาๆอธิบาย ความกรอบมันยังไงเดีย แปลกๆดีแปลกๆดีรสชาติโอเคมันจะเหมือนอันนี้เคี้ยวไปมันจะเหมือนอะไรวะ เหมือนแคบหมูอ่ะเหมือนแคบหมูตอนที่เราเคี้ยวไปปลายๆแล้วนะครับอันนี้สำหรับโปรตีนมันอธิบายถูกไม่รู้นะ proteinchip น่าสนใจต้องลองอันนี้ต้องลองไม่เค็มไม่หวานมีรสชาตินิดหน่อยเบาๆกินได้กินง่ายด้วย นะลองดูนะอันนี้โปรตีน23กรัมเลยนะโหเยอะมากนะ1ซองโปรตีน23กรัมเหมือนกินอกไก่เลย แต่ว่ากินเพลินกว่าอกไก่นะต่อไปเรามาดูเห็ดทัฟเฟิลไม่คุ้นเหมือนกันนะครับผมเห็ดทัฟเฟิล ไม่ค่อยได้กินนะครับผมแต่นี่ก็เป็นเห็ดโคนเห็ดอะไรพวกนี้ได้อยู่ <laughs> เห็ดโคนเห็ดนางฟ้า อ่ะถุงซิปเหมือนกันนะขออนุญาตแกะนะครับ อ่ะ อันนี้กลิ่นออกเหมือนมันฝรั่งนิดหน่อย นะครับนี่แต่อันเมื่อกี้ไม่แรงเท่านะครับ อันนี้ก็ไม่แรงแต่กลิ่นชัดเจนกว่าอันตราครีม บอกแล้วกินเพลินนะ บอกรสชาติไม่ถูกอะแตกต่างกันที่กลิ่นครับตรงนี้แตกต่างกันที่กลิ่น นะรสชาติใกล้เคียงกันนะ อันนี้สงสัยไปโดนชิ้นที่มีผงปรุงรสอยู่แล้ว มีรสชาติ นี่แรงกว่านิดหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปเราดู sweet corn นะครับ โอ้ยนี่หอมข้าวโพดเลยเปิดมาหอมข้าวโพดเลยชอบนี้นะครับชอบกินอันนี้นะครับนี่เนี่ยให้ดู นะครับ แต่นี่หอมข้าวโพดเลยนะเหมือนมาม่าช้างน้อยซองเล็กอะ คือกลิ่นมันอะ กลิ่นมันเหมือน ข้าวโพดอบเนยครับพี่น้อง เฮ้ยชอบกลิ่นอันนี้กลิ่นมันชัดสุดไงกลิ่นมันชัดสุดกว่าสองอันนี้ สองอันนี้คือ มันมีต่างกันนิดเดียวอะแต่อันนี้คือเปิดมาปุ๊บได้กลิ่นเลยแล้วก็ พอเคี้ยวไปก็ได้กลิ่น นะน่าสนใจนะครับตัวนี้ก็ลองไปหาซื้อกินกันดูนะครับคือ รสชาติเนี่ยจริงๆมันผมว่าคนที่สายขนมมานะคือผมไม่ใช่สายขนมนะเราต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนผมเนี่ยสายเนื้อ <laughs> เมื่อก่อนนี่บุฟเฟ่ชาบูอะไรแบบนี้แล้วก็เมนูอาหารที่เห็นในช่องก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูหนักเราก็จะไม่ค่อยทำขนมนะครับก็จะมี คนดูเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเรียกร้องหาขนมมานะผมก็ไม่ค่อยเซียนเรื่องขนมนะเพราะว่าเราไม่ค่อยกินขนมเยอะนะครับแต่พออันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมโอเคเลย นะดีเลยคือมันทำให้มันเป็นสีสันในการดูแลสุขภาพสีสันในการในช่วงที่เราควบคุมน้ำหนักอยู่นะครับในการที่เราต้องกินอาหารที่ปรุงน้อยนะครับแล้วก็ความสนุกในการกินมันน้อยไม่เหมือนกับอาหารเมื่อก่อนที่เรากินแล้วอ้วนเรากินพิซซ่ากินขนมได้เต็มที่นะครับนะแต่เนี้ยมันเป็นช้อยส์ที่เพิ่มเข้ามานะในการดูแลสุขภาพซึ่งเรียกได้ว่าผมแนะนำว่าน่าลองครับเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็โปรตีนสูงด้วยคุณค่าทางอาหารสูงนะครับขนมแบบนี้นะครับดีมากเลยนะครับแล้วก็หอมด้วยรสชาติดีด้วยนะครับผมก็ ลองหาดูลองสั่งไปทานกันดูนะนี้ผมชอบนะสองอันนี้ผมชอบนะครับแล้วก็ proteinchip ผมชอบ sweet corn สุดนะแต่อันอื่นคือก็โอเคนะผมแต่กลิ่นมันไม่ชูเท่านะ sweet corn อันนี้ขออนุญาตน้องคุยตรงๆนะครับผม <laughs> รีวิวกันแบบ real ๆเลยน้องจะด่าว่า <laughs> นะครับโอเคเป็นเจด้วยเห็นไหมนี่เป็นเจด้วยนะครับช่วงนี้กินได้นะครับผมแล้วก็อันนี้กรอบเค็มกรอบเค็มก็อร่อยนะกินเพลินดีนะครับไว้ดูหนังแบบเพลินๆไม่ต้องกินป๊อปคอร์นให้มันแบบเราได้ carb อย่างเดียวอะไรแบบนี้อันนี้เอาไว้แบบนั่งดูซีรีส์ Netflix อะไรแบบนี้นะง่ายๆอยู่บ้านนะครับมีน้ำโซดาที่เป็น zero cal นะ sugar free อะไรพวกนั้นนะมาโอ้โหเพลินๆเลยนะผมยังไงก็ฝากร้านไว้นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับขนมของแบรนด์บ้าน Givebox นะ <laughs> เป็นขนมคลีนเน้นโปรตีนไม่หวานแต่ไม่จืดใช่อันนี้จริงเลยไม่หวานแต่ไม่จืดนะครับนะแล้วก็อร่อยนะครับแล้วก็มีประโยชน์จากโปรตีนนะเต็มๆเลยนะโอเคอันนี้ลองหาซื้อกันดูนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างยังไงถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงติชมคลิปผมไว้ด้านล่างได้นะครับขนมก็ลองหาซื้อทานกันดูได้เลยเชียร์มากนะผมน้องโอ้โหขยันมากแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายนะเป็นสีสันนะครับนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่มาจะได้โอ้โหเข้ามาดูก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ